สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ พระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่องค์เดียว ลูกขอโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงอวยพรวันเวลาของลูก ทรงสำแดงพระกรุณาเหนือชีวิต ทรงสถิตอยู่ นำหน้า และติดตามลูกไปทุกหนแห่ง ทรงมอบสันติสุขและความชื่นชมยินดี ให้ทุกวันลูกได้รับการอวยพร ขอทรงปกป้องลูกให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ขอทรงประทานสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอทรงอวยพระพรการงานของลูกให้จำเริญก้าวหน้าขึ้น ขอทรงปกป้องลูกไว้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ ให้ลูกพ้นจากการโจมตีของมาร ขอทรงโปรดให้ความเชื่อของลูกมั่นคง ให้ชีวิตของลูกเกิดผลตามถ้อยคำที่ได้ประกาศออกไป ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน